สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสกาวเดือนชวลิตศิลป์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดกระทิงค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวดโรงเรียนวัดกระทิงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่หมายเลข 12 ครับเด็กหญิงสกาวเดือนชวลิตศิลป์นะครับชื่อเล่นว่าน้องน้ำ นะครับโรงเรียนวัดกระทิงชั้นป .6 ครับผู้ส่งเข้าประกวดโรงเรียนวัดกระทิงนะครับ ผู้เข้าประกวดท่านต่อไปนะครับ ขอได้เชิญครับ